รู้เห็นเป็นบุญ
งานของพุทธศิลป์เนี่ยจะต้องมีวิญญาณในตัว มีความรู้สึกบ่งบอกได้ถึงอารมณ์ของพระพุทธรูปองค์นั้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่อนรัตนาหลงบางพลีครับ
ผมช่างพลพระเจ้าทันใจครับ
พี่พลสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับตามพี่พลขึ้นมาถึงบนองค์พระเลยนะครับเพื่อมาดูความคืบหน้าการสร้างพระใหญ่ณวัดป่าสว่างธรรมารามอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองครับอย่างที่เราเห็นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณหน้าพระพักตร์เลยนะครับพี่พล
ครับ
อยากให้พี่พลอธิบายทีว่าพระองค์นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มีลักษณะเป็นแบบไหนครับพี่พล
มีลักษณะเป็นงานแบบปูนปั้นคอนกรีตเสริมเหล็กครับ
มีขนาดเท่าไหร่ครับสูงความกว้าง
ขนาดหน้าตัก ห้า เมตร ความสูงจากระดับดินถึงยอดมงกุฎอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตรครับ
องค์นี้ใช้เวลาในการสร้างกี่ปีครับพี่พล
ตั้งใจไว้ไม่เกินหนึ่งปีครับ
ถือว่าคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์เลยครับนี่
ตอนนี้คืบหน้าไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
จะเป็นสีอะไรครับพี่พล
เป็นสีทองครับ
สีทองทั้งองค์เลย
เป็นสีทองทั้งองค์ มีการประดับกระจกตามลายเครื่องทรงขององค์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยครับ
โอ้ โหก็จะมีความสวยงดงามวิจิตรมากเลยนะครับถามพี่พลว่าส่วนไหนของพระพุทธรูปเนี่ยยากที่สุดครับ
ครับ ส่วนที่ยากที่สุดก็คือส่วนโครงสร้างแล้วก็รูปทรงความสมดุล
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรยาก
อ่ะสมมุติว่าถ้าโครงสร้างเสร็จแล้วรองลงมาเป็นอะไรครับพี่พล
ก็ส่วนพระพักตร์ครับ เพราะว่าพระพักตร์เนี่ยเป็นส่วนต้อนรับเป็นส่วนที่ตอบโจทย์ว่าเราต้องการที่จะให้ผลงานชิ้นเนี้ยออกไปในแนวไหน
อืม งานพี่พลเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างพระใหญ่นะครับถามนิดนึงพี่พลมีโครงการจะสร้างไปจนถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ก็จนขึ้นนั่งร้านไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ตอนนี้กี่ขวบแล้วเนี่ย
ห้าสิบกว่าแล้วครับ
<laughs> เนาะ
จนขึ้นนั่งร้านไม่ได้ หรือสงสัยเขาจะเอารถเครนหิ้วขึ้น
เป็นอะไรที่แบบว่าหวาดเสียวแล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมก็ค่อยๆปีนขึ้นมานะครับก็เราบุญรักษาพระคุ้มครองเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นบรรยากาศที่ประทับใจมากแล้วก็ได้รับความรู้และความรู้สึกของคนที่มาอยู่บนนี้ได้มาเสกสรรสร้างสรรค์งานพุทธศิลป์ชิ้นสำคัญชิ้นนี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ได้รับรู้แล้วก็มีส่วนในบุญนี้อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะครับสาธุ
อาตาปิ หมายความว่า เมื่อเราบำเพ็ญใจสงบแล้ว ใจตั้งมั่น ใจปราศจากนิวรณ์ มีใจที่รู้อยู่อันเดียวอันนั้น ท่านจัดว่าเป็นวิปัสสนา คำว่าวิปัสสนากับตัวปัญญามันก็คืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนั้นเรียกว่าเรามีกำลัง เมื่อเรามีกำลังจำเป็นจะต้องค้นคว้าพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆตัวนั้นเป็นหลักสำคัญ ไม่ใช่จะ ยืนตัวมองอยู่อย่างนั้นท่าเดียว ยืนมองตัวอย่างนั้นได้เหมือนกันแต่ว่างานตัวนั้นต้องเสร็จแล้ว ก่อนที่งานตัวนั้นยังไม่เสร็จจำเป็นจะต้องพิจารณา พิจารณาไปกายเพ่งลงไป ร่างกายเรามีอะไรมีกระดูกมีแข้งมีขามีมือมีตีนนึก พินิจพิจารณาไปอย่างนั้น นึกส่วนนั้นไปตลอดลงไปตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง ถึงปลายตีนเบื้องขวาเบื้องซ้ายนึกไปอยู่ตลอดเวลา แต่ลักษณะของปัญญา ถ้านึกเช่นนั้น อารมณ์อดีตอนาคตดับ ลักษณะของปัญญาอย่างนั้นจะนึกไปในสิ่งใด พุ่งไปในสิ่งนั้นอันเดียว ไม่สิไม่มีสิ่งอื่นมาเกี่ยวเกาะ นี่ท่านจะเรียกว่าลักษณะของปัญญา ไม่สายไปอดีตไม่สายไปอนาคต ไม่หยิบตัวนั้นเข้ามามาปรุงอันนี้มาปรุง ปรุงเฉพาะเรื่องที่เราคิดตัวนั้นตัวเดียว นี่ลักษณะของปัญญา จะต้องพิจารณาอย่างนั้น เมื่อจิตได้เดินได้อย่างนั้นเต็มที่แล้ว เราอย่าหยุดพิจารณาให้พอ พิจารณาถอยเข้าถอยลง เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ให้มีอนุโลมปฏิโลม ถอยเข้าถอยออก นี่ต้องพิจารณาอย่างนั้น พิจารณามากเท่าไหร่ เมื่องานตัวนั้นมากเท่าไหร่ใจตัวนั้นยิ่งสงบ อดีตอนาคตไม่เข้ามาแทรกแซงใจในขณะที่พินิจพิจารณาเลย นั่น ใจยิ่งมีกำลัง ท่านยังพูดอันหนึ่งว่าภาวิโตบหุริกโต เจริญให้มากทำให้มาก อภิญญายะ จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะ จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้ง นิพพายะสังวัตติ เมื่อพินิจพิจารณาลงเต็มที่ลงไปอย่างนั้น จนไม่มีอารมณ์อดีตอนาคตมีปัจจุบันตัวเดียวพิจารณาค้นคว้าอยู่อย่างนั้น เมื่อสภาวะเต็มที่ลงไปแล้ว ใจตัวนั้นก็ต้องขาด เมื่อถึงสภาวะความเป็นจริงของจิต ในขณะที่พิจารณาอย่างนั้นตัวนั้นขาดลงไป ความคิดตัวนั้นหยุด โดยหยุดบางทีก็หยุดโดย โดยที่เรากำลังพิจารณาอยู่ก็ดับขึ้นทันทีอย่างนั้น เมื่อดับไปทันทีอย่างนั้นก็เห็นสภาวะความเป็นจริงของใจ ในขณะที่คิดกับในขณะที่ไม่คิด นี่เราพูดภาษาเราถ้าพูดพูดภาษาท่านก็เรียกว่าภาษาของปัญญาที่คิด แล้วเมื่อหยุดคิดใจตอนนั้นวางจากความคิดเป็นอย่างไร นี่ มันต่างกัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ศีลสมาธิปัญญา วิมุตติความหลุดพ้น ก็ต้องอาศัยเหตุคือปัญญา เป็นตัวค้นคว้าพินิจพิจารณา เมื่อค้นคว้าพินิจพิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องวาง ขาดไปจากกันไม่อยู่อันเดียวกัน ต่างกันอย่างนี้ผิดกัน พระจันทร์กับ กับเมฆหมอกอาทิตย์ เวลามีเมฆหมอกเราก็มองไม่เห็นพระจันทร์ เมื่อพระจันทร์เด่นเมฆหมอกหมดไปแล้วก็เหลือเฉพาะอาทิตย์ใสเจ๋วอย่างนั้นใครจะว่าอะไรนั่น นั่น ท่านเรียกว่าวิสุทธิธรรม ความบริสุทธิ์หมดจดของใจที่ได้พินิจพิจารณาลงไปเต็มที่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทำใจก็จำเป็นที่สุด เมื่อใจสงบแล้วจะไปอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ลักษณะอยู่อย่างนั้นเป็นลักษณะ ที่เป็นสมาธิ ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา แม้จะกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลาก็จริงแต่ไม่ใช่ลักษณะของปัญญา เป็นลักษณะที่หยุดไม่ใช่ลักษณะทำงาน นี่ พวกให้โยมต้องให้เข้าใจ แต่สิ่งเหล่านี้ฟังยาก พูดก็ยากเข้าใจยาก ผู้ที่ปฏิบัติ ถ้ามีลูกไม้เกิดขึ้นเองได้เราทำให้เป็นขึ้นเองอย่างนี้ถึงจะรู้ เพราะฉะนั้นจึงว่าการปฏิบัติ ศาสนธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเมื่อบุคคลใดประพฤติปฏิบัติให้ถึงจุด ให้รู้จักความจริงเกิดขึ้นแล้วถึงจะรู้ความจริง
รู้เห็นเป็นบุญ